บทที่หนึ่งจุดเริ่มต้นของการพบเจอ ในวันหนึ่งที่ฟ้าแจ่มใสหนุ่มน้อยนักว่ายน้ำชื่อว่าก้องภพ เดินเข้าสู่สระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยเพื่อฝึกซ้อมอย่างเงียบๆ เขาชอบว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กๆและทุ่มเทแรงกายและใจให้กับการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ เพื่อเป้าหมายในการเป็นนักกีฬามืออาชีพ ที่สระว่ายน้ำวันนี้เงียบสงบ ไม่มีคนมากมายเหมือนวันปกติ แต่ในขณะที่ก้องภพกำลังจะลงน้ำเขาสังเกตเห็นหนุ่มนักฟุตบอลชื่อว่านนท์กำลังเดินผ่านมา นนท์เป็นนักกีฬาที่ได้รับความนิยมมากในมหาวิทยาลัย เพราะเขาเป็นกัปตันทีมฟุตบอลและมีความสามารถพิเศษ ในการเล่นฟุตบอลฉายาของเขาคือโรนัลโดเมืองไทย นนท์หยุดมองก้องภพที่กำลังเตรียมตัวลงน้ำ สวัสดีครับคุณเป็นนักว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยใช่ไหม นนท์ถามด้วยรอยยิ้ม ก้องภพรู้สึกเขินเล็กน้อยแต่ก็พยายามตอบอย่างสุภาพ ครับผมชื่อก้องภพยินดีที่ได้รู้จักครับ นนท์ยิ้มกว้าง ผมชื่อนนท์เป็นนักฟุตบอลครับยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันครับ บทที่สองความสนใจแรกพบ หลังจากการพบกันครั้งแรกก้องภพไม่สามารถลบภาพของนนท์ออกจากใจได้ เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดเขาไปที่ตัวของนนท์ ในวันต่อมาเมื่อก้องภพกลับมาที่สระว่ายน้ำเขาก็เห็นนนท์อยู่ที่นั่นอีกครั้ง สวัสดีครับก้องภพวันนี้ฝึกซ้อมเป็นไงบ้าง นนท์ถามขณะที่เขายืนอยู่ข้างสนาม ก้องภพยิ้ม ก็ดีครับแต่ยังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะ คุณล่ะฝึกซ้อมฟุตบอลเป็นยังไงบ้าง ก็เหนื่อยครับแต่สนุกดีผมชอบความท้าทาย นนท์ตอบด้วยรอยยิ้ม ทั้งสองเริ่มคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับการฝึกซ้อมและความสนใจของตนเอง นนท์เล่าเรื่องตลกที่เกิดขึ้นในทีมฟุตบอลส่วนก้องภพก็เล่าประสบการณ์ในการแข่งว่ายน้ำ บทที่สามความสัมพันธ์ที่เริ่มก่อตัว หลังจากนั้นก้องภพและนนท์ก็เริ่มคุยกันบ่อยขึ้น ทั้งสองคนมักจะเจอกันที่สนามกีฬาหรือสระว่ายน้ำและมีความสนใจในกีฬาที่แตกต่างกันแต่กลับมีเคมีที่เข้ากันได้ดี วันหนึ่งหลังจากการฝึกซ้อมหนัก นนท์ชวนก้องภพไปนั่งพักผ่อนที่สระว่ายน้ำ คุณเคยคิดอยากลองว่ายน้ำบ้างไหม ก้องภพถาม นนท์หัวเราะ เคยคิดอยู่เหมือนกันครับ แต่ผมยังว่ายน้ำไม่เก่งเท่าคุณ ก้องภพยิ้ม งั้นเดี๋ยวผมสอนคุณเองดีไหม นนท์พยักหน้า ดีครับผมยินดีเลย บทที่สี่การฝึกซ้อมว่ายน้ำ นนท์เริ่มมาฝึกว่ายน้ำกับก้องภพในทุกๆเช้า ก้องภพสอนพื้นฐานของการว่ายน้ำให้นนท์เริ่มจากการหายใจใต้น้ำการลอยตัวและการว่ายแบบฟรีสไตล์ นนท์คุณต้องหายใจช้าๆและค่อยๆลอยตัวในน้ำ ก้องภพบอกขณะที่นนท์พยายามลอยตัว นนท์พยายามทำตามที่ก้องภพบอก แม้จะยังไม่คล่องแต่เขาก็สนุกกับการเรียนรู้ แบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับดีมาก ก้องภพตอบด้วยรอยยิ้ม บทที่ห้า ความรู้สึกที่ไม่คาดคิด คืนหนึ่งหลังจากการฝึกซ้อมก้องภพและนนท์นั่งคุยกันอยู่ที่ขอบสนาม นนท์คุณคิดยังไงกับการว่ายน้ำบ้าง ก้องภพถามด้วยความสนใจ นนท์ยิ้ม ผมชอบมากครับ มันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายและสนุกไปพร้อมๆกัน ก้องภพรู้สึกดีใจ ดีใจที่คุณชอบนะครับ นนท์มองตาก้องภพด้วยความอ่อนโยน ก้องผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราเปลี่ยนไป คุณคิดเหมือนกันไหม ก้องภพรู้สึกหัวใจเต้นแรง ผมก็รู้สึกแบบนั้นนนท์ ผมคิดว่าผมชอบคุณ นนท์ยิ้มและจับมือก้องภพ ผมก็ชอบคุณเหมือนกันก้อง บทที่หก ความรักที่เติบโต จากวันนั้นก้องภพและนนท์ก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ในฐานะคู่รัก ทั้งสองคนพยายาม support กันและกันในการฝึกซ้อมและการแข่งขัน วันหนึ่งหลังจากการแข่งฟุตบอล นนท์ชวนก้องภพไปนั่งพักผ่อนที่สนามหญ้า ก้องคุณชอบว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า นนท์ถาม ก้องภพพยักหน้า ใช่ครับผมเริ่มว่ายน้ำตั้งแต่ยังเล็ก คุณและนนท์คุณชอบฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมเริ่มเล่นตั้งแต่ประถมครับ ชอบมากๆจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลย นนท์ตอบ บทที่เจ็ด ความพยายามและการสนับสนุน วันหนึ่งในการฝึกซ้อมว่ายน้ำ นนท์พยายามฝึกท่าว่ายใหม่ๆ และรู้สึกเหนื่อยล้า ก้องภพเข้ามาช่วย นนท์คุณทำได้ดีแล้วครับอย่าท้อ นนท์ยิ้ม ขอบคุณครับก้องคุณทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้น ก้องภพจับมือนนท์ เราจะผ่านพ้นทุกอย่างไปด้วยกันครับ วันหนึ่งก้องภพและนนท์ลงว่ายน้ำในสระที่เงียบสงบ พวกเขาว่ายน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนาน และเมื่อพวกเขาดำน้ำอยู่ใต้น้ำ ก้องภพและนนท์ก็จ้องตากัน นนท์เอื้อมมือมาจับมือก้องภพใต้น้ำ และทั้งสองคนก็เริ่มเข้ามาใกล้กัน ใบหน้าของพวกเขาใกล้ชิดกันมากขึ้น จนกระทั่งริมฝีปากสัมผัสกัน ทั้งสองจูบกันใต้น้ำอย่างดูดดื่มในช่วงเวลาที่น่าประทับใจ เมื่อพวกเขาขึ้นมาจากน้ำนนท์ยิ้มและมองตาก้องภพ ก้องผมรักคุณ ก้องภพยิ้มและตอบ ผมก็รักคุณนนท์ บทที่แปด อุปสรรคใหม่ในชีวิต แต่ชีวิตไม่ได้ราบรื่นเสมอไป ก้องภพและนนท์ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆในการรักษาความสัมพันธ์ของพวกเขา เมื่อพ่อของก้องภพรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างก้องภพกับนนท์ ท่านไม่พอใจและต้องการให้ก้องภพเลิกคบกับนนท์ ก้องภพนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับลูก พ่อไม่อยากให้ลูกยุ่งกับนนท์อีกต่อไป พ่อของก้องภพพูดด้วยเสียงดังและเคร่งเครียด ก้องภพนิ่งเงียบก่อนจะตอบ พ่อครับ นนท์เป็นคนที่ทำให้ผมมีความสุข และผมรักเขา พ่อของก้องภพมองตาลูกชาย พ่อไม่สนใจ พ่อไม่อยากให้ลูกเสียอนาคตเพราะเรื่องนี้ ก้องภพน้ำตาซึม พ่อครับผมขอร้องให้พ่อเข้าใจ นนท์เป็นคนดีและเขารักผม ผมอยากให้พ่อยอมรับในตัวเขา บทที่เก้าความพยายามที่จะเข้าใจ นนท์รู้เรื่องที่พ่อของก้องภพไม่ยอมรับเขา ก้องผมรู้สึกไม่ดีเลยที่ทำให้คุณต้องลำบากแบบนี้ ก้องภพจับมือนนท์ ไม่เป็นไรครับนนท์ ผมจะพยายามทำให้พ่อเข้าใจเรา นนท์คิดอยู่สักพักก่อนจะพูด เราน่าจะลองไปคุยกับพ่อของคุณดีๆผมอยากให้พ่อของคุณเห็นว่าเราจริงจังกับความรักนี้ ก้องภพพยักหน้า ใช่ครับนนท์เราจะลองดู บทที่สิบการพูดคุยที่สำคัญ วันหนึ่งก้องภพและนนท์ไปพบพ่อของก้องภพที่บ้าน พ่อครับวันนี้ผมอยากให้พ่อได้รู้จักนนท์ดีขึ้น พ่อของก้องภพมองนนท์ด้วยความไม่พอใจ มาทำไม นนท์สูดลมหายใจลึก สวัสดีครับ ผมขอโทษที่ทำให้คุณพ่อไม่สบายใจ แต่ผมรักก้องภพจริงๆและผมอยากให้คุณพ่อเข้าใจความรู้สึกของเรา พ่อของก้องภพนิ่งเงียบสักพัก ความรักของพวกคุณอาจจะจริง แต่มันยากที่ผมจะยอมรับ ก้องภพพูดด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็ง พ่อครับผมขอร้องให้พ่อให้โอกาสเราสักครั้ง ให้พ่อได้เห็นว่าเราจริงจังและสามารถดูแลกันได้ บทที่สิบเอ็ดการเปลี่ยนแปลงใจ หลังจากการพูดคุยที่ยาวนาน พ่อของก้องภพเริ่มเห็นความตั้งใจและความรักที่ทั้งสองมีต่อกัน ผมจะให้โอกาสพวกคุณ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่ยอมรับอีก ก้องภพรู้สึกโล่งใจ ขอบคุณครับพ่อผมสัญญาว่าจะทำให้พ่อเห็นว่า เราสามารถรักและดูแลกันได้ นนท์ยิ้ม ขอบคุณครับผมสัญญาว่าจะรักและดูแลก้องภพอย่างดีที่สุด บทที่สิบสองความรักที่ยั่งยืน หลังจากที่พ่อของก้องภพ ยอมรับความรักของพวกเขา ก้องภพและนนท์ก็ยิ่งมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาสามารถรักและดูแลกันได้ ก้องภพและนนท์เรียนรู้ที่จะรักและสนับสนุนกันในทุกๆวัน และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกอุปสรรคไปด้วยกัน ไม่ว่าชีวิตจะนำพาไปในทิศทางใด ความรักที่พวกเขามีจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวพวกเขาไว้ตลอดไป พวกเขาสัญญาว่าจะรักและดูแลกันจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของชีวิต บทส่งท้าย ความรักที่ยั่งยืน ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส ก้องภพและนนท์เดินเคียงข้างกันไปที่สระว่ายน้ำ พวกเขาหยุดและมองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม เราผ่านพ้นทุกอุปสรรคมาได้ด้วยกัน ก้องภพพูด ใช่ครับและเราจะอยู่ข้างกันตลอดไป นนท์ตอบ ทั้งสองจับมือกันและมองไปยังอนาคตที่มีแต่ความรักและความสุข